ครับอยู่ที่ชิตวาค้าไม้บางใหญ่นะครับก็ชิตวาค้าไม้นะครับเป็นโรงงานผลิตขายส่งแล้วก็รับติดตั้งนะครับพื้นไม้สักบันไดไม้สักนะครับโดยเราเนี่ยทำการผลิตแล้วก็ขายส่งรวมทั้งมีการติดตั้งครบวงจรนะครับดูแลโดย ทีมช่างจากโรงงานเราเองนะครับผมเป็นทีมช่างไม้มืออาชีพนะวันนี้มีไม้ขนาดหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำเป็นไม้ที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดนะในการที่จะนำไปปูพื้นไม้สักนะครับจะเป็นขนาดไหนเนี่ยไปรับชมกันได้เลยครับ ตัวพื้นไม้สักที่จะพามาดูในวันนี้นะครับเป็นพื้นไม้สักรางลิ้นนะครับขนาดหน้า4นิ้วยาว90เซนที่บอกว่าคุ้มค่านะครับ นี่ครับให้ดูตัวสต็อกไม้ของเราก่อนนะครับ เชื่อว่าคุ้มค่าเนี่ยก็คือตัวไม้สักตัวนี้นะครับสามารถปูในพื้นที่ที่หลากหลายนะครับ ทั้งพื้นที่ที่กว้างแล้วก็พื้นที่ที่แคบได้นะครับผมแล้วก็ตัวไม้นะครับทำผ่านการอบแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการอบไม่มีการที่จะหดตัวนะครับหรือว่าห่อตัวเด็ดขาดนะครับแล้วก็ตัวไม้เนี่ยเรามีสต็อกพร้อมส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยที่อยากจะแนะนำก็คือราคาไม้เนี่ยค่อนข้างถูกมากเลยถ้าเทียบกับขนาดไม้อื่นและเทียบกับความยาวความอะไรของมันนะเดี๋ยวจะให้ดูตัว ข้างในมันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวราคาไม้เนี่ยเราไปคุยกันตอนช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนเลยทีละมัด ไปเลยนะครับ หน้ามันเนี่ย4นิ้ว ความยาวเนี่ย90เซนให้ดูก่อน ไม้หน้าสี่เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะได้ไม้ที่สวย เนี่ยครับหลบตาง่ายเวลาเราเลื่อยเราสามารถหลบตาได้ง่ายเพราะงั้นเนี่ยไม้จะออกมาสวยนะครับเวลาอบแห้งแล้วเนี่ยไม้มันจะเป็นออกสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นแสงจาก เรื่องของกล้องนะให้ดูตรงที่เวลามันออกแสง นี่ครับ นี่ครับก็จะมีความสวยงามนะครับ ให้ดูลายไม้ นี่ สวยคมชัดนะครับผม หยิบดูแผ่นนี้ เนี่ยแผ่นนี้ครับ ไม่มีตาไม้เลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัว รางลิ้นที่เอาไปทำเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับผมประกบกันสนิทนะครับผ่านการอบแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้สต็อกของเราพร้อมส่งนะครับสนใจเข้ามาดูได้ที่โรงงานนะครับที่บางใหญ่นะครับ ข้อสำคัญนะครับที่ทำให้ตัว4นิ้วยาว90เซนสำหรับผมเนี่ยที่คิดว่ามันคุ้มค่าที่สุดก็คือตัวราคาของมันนั่นเองคือราคาเนี่ยถูกมากราคาที่ 1,450 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบกับตัวหน้า4นิ้วยาวเมตร4ตัวยาวเมตรยี่เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างถูกแล้วก็ได้ไม้ที่ยาวสั้นกว่ากันไม่เท่าไหร่เองนะครับแล้วก็การปูก็ง่ายสามารถไปปูบนพื้นปูนขันมันได้โดยการทากาวได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เรามีบริการรับติดตั้งให้ด้วยครบวงจรนะครับผมก็ถ้าสนใจนะครับสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์ครับ @STWWOOD นะครับผมคุณยุทธนะครับยินดีตอบครับทุกคนนะครับ24 ชั่วโมง 7 วันไม่มีวันหยุดครับโทรเข้ามาได้ถ้าเข้ามาได้นะครับยินดีตอบเลยถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยสนใจก็เรียนเชิญเข้ามาดูของก่อนได้นะครับมีหน้าร้านอยู่ที่บางใหญ่นะครับเยื้องๆเซ็นทรัลเวสเกตครับโทรมาสอบถามเส้นทางโทรมาสอบถามว่าจะมายังไงโทรมาสอบถามว่าเราจะเข้ามาดูตัวไหนบ้างเบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับยินดีบริการหรือว่าจะ call video call มาก็ได้เราก็มีบริการตรงนี้อยู่นะครับสำหรับท่านที่อยู่ไกลนะครับผมยินดีบริการทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ